สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ศูนย์รับสร้างบ้าน The Best Home นะเราพามาชมบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่เราก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับ คิดว่านะครับบ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านที่เป็นหลังหนึ่งที่เรารู้สึกว่าฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ลงตัวมากนะครับ แบบบ้านสไตล์โมเดิร์นที่ที่ที่เราถนัดนะครับ ออกมาแล้วเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลองรับชมกันนะครับ ทักทายเจ้าของบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ้านหลังนี้ครับ เกิดขึ้นมา เพราะอะไร
อ่าบ้านหลังนี้จริงๆก็คือเดิมอะค่ะเรามีที่ที่เดิมอยู่แล้วอะค่ะแล้วเราก็มองว่าของเรามันไม่ไม่ไกลกับในเมืองมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเราสร้างบ้านเองเนี่ยแบบบ้านอะมันจะไม่ได้ซ้ำกับบ้านโครงการทั่วไปเราสามารถจะดีไซน์อ่ารูปแบบในในสิ่งที่เราอยากได้
อืม ที่เราที่เราชอบได้ครับ
ใช่ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยก็คืออ่าพอคุยกับทางคุณบอยอะค่ะเราอยากได้บ้านสไตล์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ทาง The Best Home ก็อ่าตอบโจทย์ตอบโจทย์ในในสิ่งที่เราต้องการน่ะค่ะก็จะได้มาเป็นบ้านหลังนี้ซึ่งฟังฟังก์ชันก็คือสี่ห้องนอนสามห้องน้ำที่เราอยากจะได้อะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวภายนอกคงมีภาพให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมภายในบ้านหลังนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเชิญครับ อันนี้เริ่มต้นจากประตูนะครับ ประตูด้านหน้าเนี่ยเป็นบานไม้สักนะครับ เรา ทำตอนนี้เป็นสีด้านนะ สีวอลนัทแต่ว่าเป็นเป็นตัวสีด้านครับฉะนั้นอารมณ์ก็จะออกเป็นบานโมเดิร์นนะครับ บานไม้สักนะครับ อันนี้ครับผม เดี๋ยวอ่ะพาชมด้านในนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องรับแขกนะครับ ก็คือเข้ามาพบเจอเป็นโถงรับแขกนะครับฝ้าสูงเท่าไหร่ครับพี่เอกหลังนี้
สามเมตรครับ
สามเมตรนะครับ ฝ้าสูงสามเมตร มีไฟซ่อนหลืบในหลุมฝ้านะครับ จริงๆบ้านหลังนี้นะครับ เหมือนเมื่อกี้ทางคุณแป้งก็ได้บอกแล้วว่าฟังก์ชัน กี่ห้องนอนนะพี่เอก
สี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
สี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตรได้ครับน้องเจมส์
สองร้อยสิบ
สิบสองอ่า
สิบสองนะ
คือถ้าดูจากบ้านนะครับสองร้อยสิบสองตารางเมตรนะครับ หลังนี้ถือว่าเป็นบ้านหลังที่ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ถ้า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 ดูจากพื้นที่ใช้สอยแล้ว เพราะว่าฟังก์ชันเรามีถึงสี่ห้องนอนสามห้องน้ำเหมือนที่พี่เอกบอกไปนะครับ บ้านหลังนี้ครับจุดเด่นเลยนะครับ เรื่องของการดีไซน์นะครับ ที่เราเห็นภายนอกเมื่อกี้นะครับ รูปทรงจะเป็น modern นะครับหลังคาก็จะเป็นกระเบื้องเพชรทีบนะครับสี
ครับ
สีอะไรนะ mid midnight grey อ่าครับผมก็จะได้อารมณ์ของ modern ซึ่งโจทย์ลูกค้าเนี่ยเขาเขาต้องการบ้านแบบสไตล์ modern เลยนะครับมุมนี้เป็นมุมสำหรับนั่งทำงานหรือเป็นมุมพักผ่อนที่ลูกค้าเขาอยากได้พื้นที่เล็กๆนะครับสำหรับไว้เป็นนั่งตั้งโต๊ะทำงานนะครับแล้วก็อาจจะมีมุมนั่งพักผ่อนอันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้ามาตกแต่งอีกทีหนึ่งนะครับผม ที่นี่พิเศษตรงที่อ่างเนี่ยก้นหลุมจะลึกนะครับคือแต่ละหลังความต้องการลูกค้าจะไม่เหมือนกันแต่ว่าซิงค์ล้างจานตัวเนี้ยจะเป็นสองหลุมแล้วก็ก้นจะก้นจะลึกนะครับ
อย่างโซนเนี้ยครับเป็นโซนของเตาแก๊สอย่างเงี้ย ลูกค้าต้องการ pattern เดียวกันแต่ว่ายังยังคงแบ่งสัดแบ่งส่วนให้มันดูแบบ ดูการใช้งานไม่ซับซ้อนนะครับเราเลือกเป็นกระเบื้องที่มันเป็นแผ่นเรียบครับซึ่งทำความสะอาดง่าย ส่วนที่มันไม่ไม่มีการใช้งานบ่อยอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นผนังตรงเนี้ยเราก็สามารถเลือกเป็น texture ที่ลูกค้าต้องการได้ครับ
ภายในตู้ซิงค์นี่ปูกระเบื้องด้วยครับพี่
อ๋อถ้าไม่ปูเจ้าบ้านคงไม่ยอมครับ
เฮ้ยตกลงเราเราให้ลูกค้าหรือว่าเจ้าบ้านเขาเขาต้องการครับพี่
ก็ต้องการครับ
อี พี ที่แล้วครับผมพาไปชมบ้านหลังหนึ่งนะครับเราเข้าไปอยู่ในห้องน้ำได้สามคนสบายมากนะครับจริงๆห้องน้ำอยู่ได้น่าจะหลายคนครับแต่ว่าก็ไม่รู้จะเข้าไปอยู่ทำไมหลายคนนะครับห้องน้ำนะครับ ก็ห้องน้ำก็เหมือนกันครับได้รับการออกแบบเป็นสไตล์ modern เหมือนกันเป็นเป็นอ่า modern แบบเรียบๆนะครับ
โดยที่สุขภัณฑ์เนี่ยเราจะใช้ของ American Standard
อืมหลังนี้เป็นอเมริกันหมดเลย
ทั้งหมดครับ ครับ
ครับผม มีอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์เอกใส่ให้ทุกห้องเลยครับตอนนี้ห้องครัว ห้องน้ำก็คือพัดลมนะครับหลังนี้มีความพิเศษตรงนี้พี่เอกลองนั่งไหม ฮะใช้ได้จริงไหมเนี่ย
ยัง ใช้ได้จริงนะแต่หลังนี้ยังไม่ได้
ได้จริง
test นะ
มีมีมีชั้นวางมีมีชั้นวางสามารถวางพวก
น้ำหอมน้ำหอม
น้ำหอมเฮ้ยมันจะวางน้ำหอมในห้องน้ำเองนะ
กลิ่น อะอะไรเขาเรียกอะไร
อโรมาอโรมาอ๋อ
อ่าเอออโรมา
ไอ้แหมไม่คิดว่าพี่เอกมาวางน้ำหอมในห้องน้ำอีก ก็โอเคครับมีน้ำอุ่นอันนี้เป็นบล็อกของแท่นน้ำอุ่นนะเรามีเตรียมมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับก็แสดงบ้านหลังนี้คือแค่ซื้ออุปกรณ์มาติดเข้าไปติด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 เข้าไปก็
น้ำอุ่น อยู่ได้ ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลยนะครับเราเข้าไปชมห้องนอนหลักกันนะครับห้องนอน master กันว่า ก็ ห้องนอนห้องนี้ขนาดเท่าไหร่พี่เอกสี่คูณสี่คูณสี่จุดห้า สี่คูณสี่จุดห้านะครับ อันนี้เป็นขนาดหัวเตียงนะครับ เรามีการ เล่นตัวเป็น texture ก่อผนังเบิ้ลออกมานะ แล้วก็มีทาสีเป็นพาสเทล ก็จะมีปลั๊กไฟอันนึงนะครับ มีสวิตช์ไฟ two way อันนี้ปิดได้นะครับ ห้องน้ำห้องน้ำคือห้องน้ำกว้างเหมือนกันนะพี่
กว้างครับประมาณสองเมตรคูณสองเมตรครับ
ห้องน้ำมีโอ้มีมีมีตู้กั้นด้วยครับพี่เอกลองอาบเนี่ยครับ
มีตู้ shower ยังครับ
อ่า
เพราะว่ามันต้องการแบ่งสัดส่วนนะครับผมระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกครับ ครับผม
นี่ก็คืออาบน้ำเสร็จนะครับ ก็จะไม่เปียกออกมา ครับเข้ามาอาบน้ำเอ่อแต่ผมอาบจริงก็เปียกนะครับเนี่ยเปียกนะครับ
เปียก อุปกรณ์ทั้งหมดของเราเป็น American Standard ทั้งหมดครับ
พี่เอกอ่าเป็นพรีเซนเตอร์อเมริกันนะอเมริกันจ่ายตังค์มาให้หรือเปล่าเนี่ย นะครับ อ่าพี่เอกมา present อย่างเดียวครับน้องเจ present สุขภัณฑ์อย่างเดียวผมว่าต้องมีอะไรกับ American Standard แน่เลยครับ หรือไม่ก็อาจจะมีเซลล์สวยมาขายให้พี่เอกแน่นอนครับวันนี้นะครับ
สินค้าต้องเข้าแล้วครับ
อ๋อสินค้าอ๋อสินค้าคุณภาพเดี๋ยวอเมริกันได้ดู อี พี นี้แล้วอย่าลืมนะครับมาติดต่อพี่เอกโดยตรงเลยนะครับ
เข้ามาเดี๋ยวเราขึ้นให้เลย
อ่าครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็สี่ สี่ สี่เมตรคูณสี่จุดห้าเหมือนกันนะครับ นะครับ ห้องนอนนี้เป็นห้องนอนที่ที่เล็กที่สุดนะครับ ขนาดสามคูณสี่นะครับสามคูณสี่เมตร ไม่ไม่ได้แคบมากนะครับ ห้องนอนสิบสอง สิบสองตารางเมตรนะ
อีกอย่างห้องทุกห้องเราใส่ใจเรื่องแสงสว่าง จากธรรมชาติและลมจากธรรมชาติในการเข้าถึงของแต่ละฟังก์ชันนะครับ อย่างเงี้ยคือเป็นความใส่ใจของทางฝ่ายออกแบบ แล้วก็รวมถึงหน้างานของวิศวกรด้วยครับและทำงานคู่กันงานเลยออกมา สมบูรณ์ครับ
ก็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 จริงค่ะ คือสร้างบ้านสร้างความสุขสร้างกับ The Best Home ใช่ไหมคะในสโลแกนของเขาอะค่ะ ถามว่าจริงไหม เรามองว่าผู้รับเหมาทีมงานเนี้ยคือเขาเหมือนกับสร้างบ้านให้กับญาติพี่น้อง เหมือนกับเราเป็นครอบครัวหนึ่งกับเขาอะค่ะอ่ะทีมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีความเป็นกันเองอะค่ะ แล้วเรามองว่าก็คือคุยได้คุยได้ทุกชุดอ่าของของผู้รับเหมาที่เข้ามาแต่ละทีมอะค่ะ ก็มีความเป็นกันเองกับทางทางทางเราแล้วเราคุยมีความรู้สึกว่าเราคุยงานง่าย ไม่มีแบบว่าพอเราสั่งงานไปเราแจ้งไปเงี้ยเอ้ยพี่ไม่ได้นะอะไรเงี้ยคือเขาจะไม่มีค่ะเขาพอเราบอกเออเราอยากได้ตรงนี้ค่ะเออได้ได้ครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแก้ไขให้อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าใครดู อี พี นี้แล้วตอบไม่ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้บีบจมูกกลั้นหายใจนะครับ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับยี่ห้ออะไรนะครับ อันนี้โอ้โหถ้าใครได้ชม อี พี นี้ผมรับประกันได้ครับ นะครับ อาจารย์เอกเฉลยทุกทุกๆสองนาทีนะครับ โอเคครับครับ อี พี นี้นะครับพวกเราก็ขอฝากนะครับ ผลงานนะครับของทีมงานศูนย์รับสร้างบ้าน The Best Home นะครับ เราอยากจะพา ทุกๆคนนะครับมาชม บ้านนะครับ แต่ละหลังที่เราได้สร้าง นะครับ ที่เราเราเราได้ เขาเรียกว่าใส่ใจรายละเอียดต่างๆนะครับ จนจนมันการก่อสร้างมาแล้วเสร็จนะ เราอยากพาทุกคนมามาชมกัน อะไรที่เป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับ
ใช่
ก็ก็ถือว่าเราก็มีมีส่วนช่วยนะครับ หรือว่าใครสงสัยอะไรก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ไม่จำเป็นว่าอ่าไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องมาสร้างบ้านกับเรานะครับ เพราะว่าแค่นี้อาจารย์เอกก็น่าจะ วิ่งกันไม่ทันแล้วนะดูงานกันไม่ทันแล้วครับ อ่าเราอยากนะครับความความคาดหวังของพวกเราคืออยากให้ทุกคนที่ จะสร้างบ้านนะในในสุราษฎร์หรือจังหวัดใกล้เคียงอ่าที่พวกเราทำงานอยู่เนี่ย ได้บ้านในในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆนะครับ ได้บ้านที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ มีความสุขจริงๆนะครับ กับการที่คุณจะมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ ความสุขของคุณจะอยู่กับคุณไป ตลอดชีวิตนะครับ สำหรับวันนี้พวกเรานะครับสามคนนะครับ อาจารย์เอกนะครับ ผมแล้วก็น้องเจมส์ก็ขอลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ